ค่ะวันนี้พามาชมบ้านที่ขายนะคะในหมู่บ้านวลาวิลล์หนึ่งนะคะอ่าเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ข้างหน้าที่จอดรถจอดได้สองคันนะคะอ่า
อ่าเอาตำลึงไปต้มเหรอเมนู
ค่ะ นี่นะคะ
อ่ะ เอาใบไปต้ม
พอดีหลังนี้เจ้าของยังไม่เคยเข้าอยู่เลยนะคะ
เอา
ค่ะนี่เป็นชั้นล่างนะคะเป็นโถงใหญ่ ค่ะอ่าเข้ามากว้างมากเลยค่ะ ชั้นล่างก็จะเข้ามาเป็นโถงใหญ่แล้วก็จะมีบันไดนะคะบันไดอยู่ตรงกลางแล้วก็มีห้องโถงกว้างเลยนะคะ ถัดจากบันไดมาเป็นห้องน้ำค่ะอ่าแล้วก็มีห้องครัว ห้องครัวที่ทำ built-in ไว้ให้แล้วนะคะ อ่าแล้วก็มีประตูออกด้านหลังด้วยอ่าพื้นที่ด้านหลังก็ทำหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อ่านี่นะคะ อ่า นะคะ นะคะทำหลังคากันฝนไว้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะคะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นพื้นที่สามสิบห้าตารางวานะคะ อ่ะนี่นะคะ บันไดเป็นแกรนิตนะคะ พาขึ้นไปชมชั้นสองมีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำนะข้างบนเท่ากับหลังนี้มีห้องน้ำทั้งหมดสามห้องอ่าซ้ายมือก่อนนะคะเป็นห้องนอนห้องนอนนะคะอ่า ด้านซ้ายนี่จะเป็นห้องนอนสองห้อง นะคะถัดไปเป็นห้องนอนอีกห้องนึงค่ะ นะคะแล้วก็ห้องน้ำค่ะ อ่า อันนี้ห้องน้ำนะคะ ค่ะห้องน้ำและทางขวามือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เป็น master room นะคะ master room จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ อ่านี่ค่ะ มีห้องน้ำในตัว นะคะแล้วก็มีประตูออกหน้าบ้านเป็นระเบียงด้วยนะคะ ก็ทำให้ไม่อึดอัดนะคะ สามารถออกไปสูดเป็นประตูกระจกนะคะตรงนี้สามารถออกไปสูดอากาศได้ ค่ะ